ตอนนี้เรากำลังจะแกงปลา แกงปลานิล แกงปลานิลกินกับข้าว ใส่บักกอกนำ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เมื่อเดือดแล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะจ๊ะ ใส่ผักลงไป ปรุงด้วย ปรุงแล้วเรียบร้อย รสชาติพอดีแล้วจั่งเอาผักลง ปรุงด้วย น้ำปลา ผงชูรส แกงปลาซื่อๆบ่ได้ใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะ อยากผักหยังก็ใส่ลงไป แซ่บคือหยัง อันนี้หยังนี่ เก็บมาอีกแล้ว
แยง
ผักกะแยง ผักขะแยง
ไปแล้วก็เอา
หอมห่วย พี่น้องเอ้ย นี่แหละอาหารพื้นบ้าน อยาก มื้อนี้คืออยากปลากินหมูมันเป็นอาทิตย์แล้ว ย่างเซ่แล้วว่าซั่นเถาะ พากันกินหมูจนย่างเซ่ ตายายสองตายาย เลยว่ากินปลาเนี่ยเป็นหยังเฮาว่าซั่น เฮาบ่ได้กินปลาโดนแล้ว ก็เลยทำการแกงปลาซะเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะนี่ ปิดแก๊สแล้วก็กิบปิดไฟแล้วก็ ตักกินได้เลย โอเคนะคะ เรียบร้อยจ้า แกงปลาใส่ผักนานานับ ผักหลายๆผักมากหยัง เก็บ ทิ่มลงไป แซ่บ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันศุกร์แห่งชาติ มาเด้อ กินแกงปลา มื้อนี้เฮ็ดแกงปลา พู้นน่ะ เฮ็ดเองเด้ บ่ได้งามซื่อๆเด้ เฮ็ดแกงปลาก็เป็นพี่น้องเอ้ย อันนี้แจ่วคุณชาย แจ่วบักกอกคุณชาย โอ้ย แซ่บ มาเด้อ อย่าว่าบ่เอิ้น ทุกผู้ทุกคน มาทุกผู้ทุกคนเด้อ มากินนำกัน อืม ใส่ดอกกะหล่ำนำ อันดับแรกกินผักก่อนเนาะ กินดอกผักก่อน เพื่อความสวยงาม อืม ซดเข้าไปเส้น คำแรกก็แซ่บแล้ว อันนี้คืออาหารเช้า เพิ่งหิว สิบโมงกว่า กินแบบนางงาม <laughs> แต่ปานนั้นยังงามปานช้าง ตึกปลาบ่เป็นคือเพิ่นก็กินปลาซีพีไป โลละจักบาทก็ซื้อมากิน อืม อืม แซ่บ เอฟ ซี ลุ้นเก็บผักมาให้ เลยซื้อปลามาแกงใส่ ตำแจ่วคุณชายนำแซ่บ เป็นคนมักกินกะหล่ำ กินกะหล่ำแล้วสดชื่น มื้ออื่นหลายๆคนก็สิได้หยุดเนาะเสาร์อาทิตย์ มาเที่ยวกาฬสินธุ์เด้อผู้ใดอยู่หม้องอื่น กาฬสินธุ์อากาศดีดี มื้อวานนี้ว่าแม่นหิมะตกฝนตกเทิงเย็น อากาศดีคัก มาล่องแพ เขื่อนลำปาว กินปลา กินกุ้ง มากาฬสินธุ์ไม่กินกุ้งถือว่าผิด ถ้าไม่กินกุ้งกินปลาถือว่าผิด เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงส่งขายทั่วประเทศ เทิงกุ้งเทิงปลา ถ้ามากาฬสินธุ์อย่าไป อย่าไปกินแนวอื่น กินกุ้งกินปลาเด้อ ของพื้นเมืองเพิ่นเลี้ยงเอง งัวก็เลี้ยงอยู่ดอกบ่แม่นบ่เลี้ยง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจผู้เลี้ยงงัว <laughs> อืม จ้ำแจ่วบักกอกอีกก่อนแซ่บแหม ไปกินข้าวกันเด้อ เทิงกินเทิงเว้าย้านเพิ่นขี้เดียดไปก่อน บ๊ายบาย